นิทานพระคัมภีร์ บทที่ 48 ตอน อัศจรรย์ที่เกิดกับลูกสาวของไยรัส แม้อาหารจะเย็นแล้ว แต่อาณาก็กินจนหมดโดยไม่โต้แย้ง คุณตาจึงอนุญาตให้เธอกินไอศกรีมแท่งแทนโยเกิร์ตได้ คุณตามีเรื่องอะไรจะเล่าให้เราฟังอีกไหมคะ เหลือเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วโมง ก่อนจะกลับไปโรงเรียนอีกครั้ง คาซินตาถามขณะเหลือบดูนาฬิกา
จะอวดนาฬิกาเราสิท่า
มาเตโอว่า คาซินตาหน้าแดง นาฬิกาที่เธอใส่อยู่สวยมาก และเป็นของผู้ใหญ่ เธอสอบได้คะแนนดี พ่อแม่เลยให้ของขวัญมากมาย แล้วคุณตาก็เข้ามาห้ามศึกอีกเช่นเคย
ก็ได้ ให้ตาคิดหน่อย ถ้าจะเล่าเรื่องอัศจรรย์ของพระเยซูทั้งหมดแล้วก็ ปีหนึ่งก็ไม่จบ ดังนั้นตาจะเล่าเรื่องดีๆอีกสักเรื่อง เอาที่เกี่ยวกับการรักษาเด็กหญิงคนหนึ่งดีไหม คิดดูสิอาณา
ตาหันไปทางหลานสาว
หากพระองค์ทรงรักษาเด็กหญิงที่ตายแล้วได้ พระองค์จะไม่รักษาหนูหรอกเหรอ หนูเองก็เกือบจะหายดีแล้วด้วยนะ
เพราะหนูกินได้เยอะ
อาณาอวด
หนูควรจะกินได้มากกว่านี้อีกนะ มาต่อกันดีกว่า พระเยซูทรงรักเด็กๆมาก แต่บางครั้งเด็กก็สร้างความรำคาญด้วย ทั้งสมัยก่อนและสมัยนี้เหมือนกันหมด เหล่าสาวกจึงพยายามกันเด็กๆไม่ให้มารบกวนพระองค์ แต่พระองค์ก็ตรัสว่า ปล่อยเด็กๆให้อยู่ใกล้เราเถอะ อาณาจักรสวรรค์เป็นของพวกเขา นั่นหมายความว่าถ้าเด็กๆประพฤติตัวดี ก็จะได้ไปสวรรค์แน่นอน วันหนึ่งขณะทรงรักษาผู้คนที่ป่วยอยู่ หัวหน้าใหญ่ของพวกฟาริสีที่ชื่อไยรัสก็เข้ามาหาพระเยซู อ๋อ ไม่ใช่ฟาริสีทุกคนจะเลวหมดหรอกนะ เขาพูดกับพระเยซูด้วยความเคารพนบนอบว่า ท่านอาจารย์ ลูกสาวของข้ากำลังจะตาย ท่านช่วยรักษาได้ไหม พระเยซูมิได้สนพระทัย และยังคงรักษาผู้คนมากมายที่ติดตามพระองค์มา ขณะนั้นคนรับใช้ของไยรัสก็เข้ามาบอกว่า ลูกสาวของท่านน่ะตายแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปรบกวนท่านอาจารย์แล้วล่ะ เมื่อไยรัสได้ยินก็ร้องไห้ปิมว่าจะขาดใจ พระเยซูทอดพระเนตรเห็นและทรงสงสารไยรัส เพราะพระองค์ก็ทรงมีหัวใจเช่นเดียวกับพวกเรา แต่เป็นหัวใจที่ดีงามมาก พระองค์จึงทรงรู้สึกมากกว่าเราเป็น2 เท่า หรืออาจจะ10 เท่าก็ได้ และเพราะพระองค์ทรงรักเด็กมาก พระองค์จึงตรัสกับไยรัสว่า ไม่ต้องกลัว ลูกสาวของท่านจะมีชีวิตต่อไป ขอเพียงให้ท่านเชื่อเท่านั้น ไยรัสจึงรู้สึกคลายทุกข์ไปได้ แต่ในฝูงชนนั้นก็มีพวกฟาริสีที่ไม่ดี พากันหัวเราะเยาะคำประกาศของพระเยซู <laughs> เขาคิดว่าเขาเป็นใครกัน ถึงจะทำให้คนตายกลับฟื้นคืนมาได้ แล้วก็ออกติดตามพระองค์ไป เพื่อดูว่าพระองค์จะขายหน้าถึงเพียงใด ขนาดเหล่าสาวกของพระองค์เองยังคิดว่าพระองค์น่าจะตกที่นั่งลำบากแน่คราวนี้ ครั้นมาถึงบ้านไยรัส ก็มีผู้หญิงหลายคนร้องไห้ล้อมรอบศพของเด็กหญิงที่ใส่ชุดขาวอยู่ในหีบ
คุณตาเฉลยอาณาเสียก่อนล่วงหน้าว่า
เด็กหญิงคนนี้สวยมาก อายุ 12 ปี แก่กว่าหนูหน่อยนะอาณา เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นว่าเธอยังเล็กนัก และหน้าตาสวยงาม จึงทรงสงสารและตรัสแก่บรรดาผู้ที่ยืนอยู่ว่า พวกเธอร้องไห้ทำไมกัน แกยังไม่ตายหรอก เพียงแต่หลับไปเท่านั้นเอง ตาไม่อยากจะเล่าเลยว่า พวกฟาริสีหัวเราะเยาะพระเยซูกันอย่างครื้นเครงยังไงบ้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอหรอก ใครๆก็รู้ว่าเด็กหญิงคนนั้นน่ะตายแล้วอย่างแน่นอน แต่พระเยซูก็ไม่สนพระทัย ทรงจับมือของเด็กหญิงมากุมไว้ครู่หนึ่ง ค่อยๆลูบไล้ เพียงเท่านี้พ่อแม่เด็กก็ดีใจยิ่งแล้ว จากนั้นพระองค์ก็ตรัสว่า เด็กหญิงเราขอบอกเธอว่าจงลุกขึ้นเถิด เด็กหญิงบิดขี้เกียจเหมือนคนที่นอนหลับมานาน เธอตื่นขึ้นโดยไม่ได้สังเกตเลยว่าตัวเองใส่ชุดคลุมสีขาว แล้วเธอก็เดินไปรอบๆห้องด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ที่น่าแปลกก็คือ เธอมองพระเยซูด้วยความรัก ยิ่งราวกับเธอรู้จักกับพระองค์มาตลอดชีวิต ไม่ต้องบอกเลยว่าพ่อแม่ของเธอนั้นจะดีใจขนาดไหน แล้วก็มาถึงตอนสำคัญ หลังจากอัศจรรย์ยิ่งใหญ่นี้ พระเยซูตรัสกับไยรัสและภรรยาว่า จงหาอาหารให้ลูกสาวกินเถิด
คุณตาจึงถือโอกาสบอกอาณาว่า
หนูเห็นหรือยังว่าการกินอาหารนั้นสำคัญขนาดไหน พระเจ้าผู้สามารถทำทุกอย่างได้ยังไม่ลืมรายละเอียดในชีวิตประจำวันของมนุษย์เลย และเรื่องกินนี่ก็เป็นรายละเอียดที่สำคัญของชีวิตมนุษย์ทีเดียว
คาซินตาซึ่งไม่กล้ามองนาฬิกา เพราะเกรงจะถูกกล่าวหาว่าขี้อวดอีก เตือนทุกคนว่าได้เวลากลับไปโรงเรียนแล้ว ตอนลาจากคุณตา เธอก็บอกว่า คุณตาเล่าเรื่องที่ไม่เห็นมีในหนังสือเลยค่ะ
หนูคิดว่าอย่างนั้นเหรอ
คุณตาแกล้งทำเป็นแปลกใจ แต่ก็สนุกดีค่ะ คาซินตาพูดให้ตาสบายใจ